ชาวเน็ตตั้งคำถาม แพรวพราวออกบวชศีลข้อ3ล่ะ ได้หรือยัง ไหนบอกว่ารักองค์กรวงหมอลำมาก ไปบวชแบบนี้ใครดูแลวง ไหนว่าติดลูกมาก ลูกหายป่วยแล้วเหรอ ถึงลาไปบวช โดยแพรวพราวได้โพสต์ไว้แบบนี้ค่ะ ข้าพเจ้า นางสาวพัฒนันทศรักษา ในนามหมอลำแพรวพราวแสงทอง ขอขมากรรมต่อท่านทั้งหลาย ที่ได้ล่วงเกินท่านมาโดยประการใดก็ตาม ทั้งกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ทั้งตั้งใจและไม่ตั้งใจ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ทั้งรู้ก็ดี ไม่รู้ก็ดี นับตั้งแต่อดีตชาติเป็นต้นไป มาจบจนปัจจุบันชาติ ขอท่านทั้งหลาย โปรดอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเทอญ ขอบุญกุศลจงบังเกิดแก่ทุกท่าน สาธุ เฟซนี้งดใช้จนถึงวันที่ 6 กรกฎาคม 67 ส่วนเพจหมอลำแพรวพราวแสงทอง ทุกโพสต์และคลิปจะเป็นหน้าที่ของแอดมินนะคะ จากโพสต์นี้ของพอพอชาวเน็ตแห่เม้นสนั่น ท่องศีลข้อ3ให้คอยฟังแน่ ห่างลูกบ่ได้ แต่หาแต่แนวไปอย่างเดียว เลี้ยงแบบวิดีโอคอลไปก่อนก็ได้เนอะ บวชแล้ว องค์กรสิอยู่จังใดล่ะ ไผดูแลลูกเนาะ สาธุบุญนำจ้า อันใดทำแล้วสบายใจ บ่เบียดเบียนไผ ทำแล้วเป็นผลดีกับเฮา ก็ทำไปจ้า แม่น้องนาริตะ บ่มีไผรู้ดีเท่าตัวเราดอกจ้า เป็นกำลังใจให้คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวจ้า ศีลห้ายังถือบ่ได้ คือได้ไปถือศีลแปดเนาะจ้า แต่ละมื้อ ถ้าสิว่าสาธุนำ สิได้บุญบ่ฮือ เม้นเป็นเอกฉันท์คือบ่มีไผ อนุโมทนาสาธุนำเพิ่นจากคนบัดนี้ เผื่อบวชได้นั่นสู สาธุนำจ้า ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆนะคะ รักเสมอ อารมณ์เปลี่ยนรายวันจริงๆ สาธุสาธุ กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ สาธุนำเด้อจ้า ข่อยเข้ามาอ่านคอมเมนต์ซื่อๆจ้า อนุโมทนาบุญสาธุบุญค่ะ สาธุนำเด้อจ้า ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆ แต่ละมื้อเนาะเจ้า อนุโมทนาสาธุบุญนำเด้อจ้า สาธุ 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 อนุโมทนาสาธุค่ะ อภัยทานทุกสรรพสิ่ง คือหยุดกรรมแล้ว การปฏิบัติเจริญภาวนา คือบุญสูงสุด ศีลแปดบริสุทธิ์ได้ ณ ปัจจุบัน วันนี้ถ้าเราจิตว่าง แม้เพียง 5 นาที ก็ได้บุญ วิบากกรรมเก่าก็ได้ใช้ไปแล้ว อนุโมทนาสาธุบุญค่ะ ต่อไปขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆเด้อจ้า สาธุค่ะ อนุโมทนาบุญค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยค่ะ สาธุจ้า เพิ่นให้อภัยบ่ล่ะ สาธุบุญนำเด้อแพรวพราว อ้าว เพิ่นบ่ได้แห่นาคติครับ ข่อยมาแวะอ่านเม้นซื่อๆเด้อ สาธุได้บ่สู ถ้าทำด้วยใจ อนุโมทนานำ จำแพรวพราวไม่ได้เลย หาแต่แนว แม่นบ่ล่ะ ทำอะไรกัน การไม่โกรธคือการให้ทาน สาธุบุญนำเด้อจ้า ห่างลูกไม่ได้ งานหายงานหด อนุโมทนาบุญด้วยค่ะ สาธุนำเด้อจ้า ตั้งมั่นในธรรมให้สำเร็จนะคะ ส่งใจช่วย ธรรมไม่ได้อยู่ที่ปากใคร มันอยู่ที่ใจตั้งมั่น แน่นเท่าไร ปิดอบายได้สูงเข้าไปอีก อนุโมทนาบุญด้วยทั้งสองค่ะ ขอพึ่งใบบุญกับทั้งสองด้วยนะคะ ดีแล้วแพรวพราว สาธุ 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 ขออนุโมทนาบุญด้วยนะแพรวพราว ก็เลยบอกกล้าเม้น เว้นไว้ก็ได้เด้อ อันที่สามนะ สาธุบุญนำเด้อ จิตใจจะได้สบายสบาย สู้ๆแม่แพรว ขออนุโมทนาด้วยจ้ะน้องสาว แค่คำว่า สาธุก็ได้บุญแล้วค่ะ สาธุค่ะ สาธุ สาธุจ้า ทำไมใส่ชุดแม่ชีล่ะ บวชแม่พราหมณ์นี่คะ อนุโมทนาสาธุกับแพรวพราวด้วยนะลูก อนุโมทนาบุญกับแม่แพรวค่ะ ขอให้มีงานเข้ามาเยอะๆ มีแต่คนรักคนเมตตา พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆ และสบายใจค่ะ สิ่งไหนที่ไม่ดี ขอให้ผ่านพ้นไปนะคะ ต่อจากนี้ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตเด้อ อนุโมทนาบุญด้วยเถิด สาธุ สาธุ อะไรทำแล้วสบายใจ ทำเถอะค่ะแพรวพราว ซอยอย่างได้บ่ล่ะ ขอสิ่งข้อ3แน่สาว ฉันบ่รู้แหม สิ่งข้อ3ว่าอะไรนะคะ ดีกว่าไม่ทำอะไรเลย สาธุนำแม่แพรว สาธุ สาธุนะคะ ทำจิตใจให้สงบนะคะ ตั้งใจปฏิบัติ แล้วสิ่งดีๆก็จะตามมาเองค่ะ อนุโมทนาสาธุบุญด้วยค่ะ ทำจิตใจให้สงบ กลับมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ ธรรมะคือหนทางที่ดี และแสงสว่างในการดำรงชีวิตประจำวัน สาธุ ใจบอดสะอาด อย่าคิดไปถือศีลเลย เมื่อวานโพสต์ฉ่ำ วันนี้ลาบวช ศีล5ข้อยังทำไม่ได้เลย นี่8เลยนะ ไหวเหรอ พรุ่งนี้พี่เกริก เราสิไปแจ้งความแล้วเด็ก บวชแต่คดีความยังไม่จบนะสาว รักษาศีลไม่ได้ ยังจะไปบวชเนาะ เอาแต่คอนเทนต์ ผ้าขาวเปื้อน ยังซักออกได้ แต่ใจเปื้อน ซักยังไงก็ไม่ออก กรรมตามหลักของพุทธคือการกระทำ กระทำดีได้ดี กระทำชั่วได้ชั่ว ไม่สามารถเอากรรมดีมาหักล้างกรรมชั่วได้ ทำได้เพียงยอมรับผลของกรรมนั้นอย่างมีสติ มีปัญญาเพื่อตั้งรับผลของกรรมนั้น บวชชีหนีอะไรนี่ มีเวลาทำไมไม่อยู่กับลูก งง ให้เรื่องราวคดีมันจบก่อนค่อยไปบวช ขนาดแม่แพรวไปบวชก็ยังว่าเนอะ คนที่พูดน่ะ ถือได้หมดทุกข้อไหม คนตัณหาหลาย มึงสู้มาเบิดทุกอย่าง อย่าคิดว่ามึงอ้างว้างบ่มีไผ อย่างน้อยๆมึงยังมีกู คอยเป็นกำลังใจ แฮชแท็ก บวชก็บ่ได้บุญดอก เจริญพร ศีลข้อ3ลอยต่ำตึ้ง บวชหนีอะไร ฮ่าฮ่าฮ่า คุณเกริกจะฟ้องกลับแล้ว บุญบาปเอามาหักล้างกันบ่น่าจะได้ค่ะ อยากสร้างบุญต้องหยุดสร้างกรรมใหม่ พร้อมแก้ไขพฤติกรรมสำนึกค่ะ ศีลข้อ3ถือยังไม่ได้ ต่อให้ห่มขาวนุ่งขาว โกนหัวก็ไม่ได้ช่วยอะไรหรอก ใจบ่สงบ บวชไปก็สำนั่น คนข้างหลัง สีหน้าอมทุกข์มาก คิดไรมากมาย สาธุค่ะ คอนเทนต์ของสาวพลังบวก ถือศีลควรตัดจากโลกภายนอกทุกอย่างนะคะ ทำไรไม่ได้ สุดท้ายหนีไปบวช โอ้ยนอ ของเวรกรรมอยู่ที่ผลของการกระทำจากตัวเองทั้งนั้น ไม่ต้องบวชจ้า เอาเวลาที่มีทั้งหมดไปดูแลลูก อธิบายลูก ถึงจะบวช ถ้าจิตใจไม่ปล่อยวาง ก็ไร้ค่า เขาบวชก็อนุโมทนาสาธุ แต่คนที่ตามจิกกัดเขาไม่เลิกนี่ก็นะ